สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว FC ไอซ์สารวัตรนะคะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของน้องไอซ์สารวัตรจะมาอัปเดตให้ FC ได้รับทราบกัน เนื่องจากเช้าวันนี้ที่ผ่านมา น้องไอซ์สารวัตรได้เดินทางไปที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เพื่อที่จะทำหน้าที่พิธีกรนะคะ เพราะว่าวันนี้ทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เขาได้ทำการไลฟ์สดบนหน้าเพจของทางมหาวิทยาลัย เพื่อที่จะให้ความรู้แล้วก็ชี้นำแนะแนวน้องๆ นิสิตนักศึกษาที่สนใจอยากจะเข้ามาสมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ โดยมีน้องไอซ์ทำหน้าที่เป็นพิธีกร คอยบอกคอยให้ความรู้ รวมไปถึงยังสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆนิสิตนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนั่นเอง และน้องไอซ์สารวัตรของเราก็ยังเป็นศิษย์เก่าของทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต รวมไปถึงตอนนี้ก็ยังเป็นนิสิตชั้นปริญญาโทของทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตอยู่นั่นเอง และเราก็ได้เห็นว่าน้องไอซ์ได้สัมภาษณ์ศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ของมหาวิทยาลัย มีทั้งศิลปิน beauty blogger นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เราได้เห็นน้องไอซ์สัมภาษณ์น้องเข้มหัสวี ซึ่งเป็นพระเอกดังช่อง 7 เลยนะคะ น้องเข้มก็เป็นนิสิตปัจจุบันของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนั่นเอง รวมไปถึงยังได้สัมภาษณ์ beauty blogger ชื่อดังนะคะ คุณเอมมี่กิตยา ที่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะคะ และยังได้สัมภาษณ์น้องฟุกธนัทนะคะ ซึ่งเป็นศิลปินวัยรุ่นที่กำลังฮอตฮิตมาแรงในตอนนี้ ก็เป็นศิษย์ของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเหมือนกันนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะให้ลูกๆหลานๆหรือรวมไปถึงน้องๆคนไหนที่สนใจ อยากจะไปเรียนที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เดินตามรอยน้องไอซ์นะคะ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ทางเพจของมหาวิทยาลัย รวมไปถึงเขายังมีการไลฟ์สดบอกข้อมูลเกี่ยวกับแต่ละคณะต่างๆ ที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนนะคะ ใครสนใจสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ทางเพจของมหาวิทยาลัยเลยนะคะ และเราก็จะได้เห็นน้องไอซ์ในบทบาทการเป็นพิธีกรของทางมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดของน้องไอซ์สารวัตรว่าน้องไอซ์สารวัตรเดินทางไปทำงานอะไรอยู่ที่ไหน ทางช่องของเราก็รีบนำข้อมูลมาแจ้งให้ FC ได้รับทราบทันทีนะคะ ส่วนคราวหน้าถ้ามีข่าวสารอะไร ทางเราจะรีบมาอัปเดตทันที ส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในครั้งต่อไป ส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า